ชูวิทย์ ฟาดแรง กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ของโลก เตือนรัฐบาลไทยอย่ามัวเล่นการเมือง จากกรณีเหตุการณ์สแกมเมอร์ในกัมพูชากลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยระบุว่ากัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ของโลก ไม่ใช่เพียงเมืองท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่เป็นเครือข่ายหลอกลวงข้ามชาติ ที่ทำเงินมหาศาลจากเหยื่อทั่วเอเชีย โดยเฉพาะคนไทย ชูวิทย์เตือนว่าแก๊งสแกมเมอร์แพร่กระจายทั่วกัมพูชามากว่าทศวรรษ มีการฟอกเงินซื้ออสังหาในไทย จนกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของกระบวนการนี้ ต่างชาติต่างรีบลงมือ เกาหลีใต้ส่งรัฐมนตรีดึงคนกลับประเทศ จีนสหรัฐอังกฤษริบทรัพย์ผู้ต้องสงสัยเป็นคดีระดับชาติ แต่รัฐบาลไทยยังทำเป็นวาระเงียบ เอาเวลาไปเล่นเกมการเมืองมากกว่าตั้งวาระแก้ปัญหาอย่างจริงจัง พร้อมเตือนชัดเจน หากไม่จัดการตอนนี้ไทยอาจกลายเป็นแค่ตลาด ให้กระบวนการนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณคิดว่ารัฐบาลควรเร่งปราบปรามและยึดทรัพย์แก๊งเหล่านี้อย่างไร คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะ